คล้องคล้องงาไม้หักลง
งาไม้หัก
เออบัดนี้อัน ของดีเพิ่นนั่นล่ะคล้องคล้องงาไม้ไว้โตโตผู้นั้นบ่บ่ตกเลย งาไม้น้อยๆนั่นก็บ่หัก บ่ได้รับน้ำหนักหยังน้ำหนักนั่นคันน้ำหนักแบบนั้นต้องหัก
อ๋อต้องหักต้องตกลงมา
เออต้องหักต้องตก แต่ ของคอได้เสียนิดน้อย
คอมันดึงคอไว้
เออ
ของงาไว้ไฟ
กองาไม้ไว้
ไฟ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 เป็นไฟถูกผูกผูกคอ
พี่เลยบ่ครับ
บ่เด็กน้อยอยู่บ้านนี่แหละนี่
บ่แม่น
เด็กน้อยอยู่บ้านนี่
นิดหน่อยเออ เป็นบาเป็นนม
เขาก็เป็นบ้าแล้วล่ะแต่เขาก็เป็น
ครับ
น้ำหนัก
บ้านนี่
หกสิบกว่าพุ่น
อ๋อพี่เห็นเลย
บ่เห็นแล้วก็ได้ยินแต่มันบอกกันตั้งนี่แหละบอกกัน
อ๋อได้ยินเด็กน้อยว่า
ข่าวมาน้ำกันเขาไปน้ำกัน
จะบอกต่อไปรับกันกับตาตากันมานี่แหละ
เขาซากัน
เขาเขาไปน้ำกันนั่นล่ะ
อ๋อคือเป็นเป็นแค่ฝ่ายผูกผูกข้อ
กูจะไปทำกันกูจะบอกบอก ฝ่ายฝ่ายผูกคอสิ
มีเหรียญเพิ่นมีเหรียญเพิ่น
แล้วก็คล้องกับต้นไม้
ของงานมาอีกหน่อยแค่นี้
คล้องง่าไม้ซ้ำนิ้วก้อย
เนี่ยมาหักมาขาดลงมาเลยอยู่เลย
เด็กอยู่เด็กอยู่เสย
อยู่เลย
บ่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 ตกบ่
โอ้ ก็ได้ค่อยๆลงมาค่อยๆปีนลงมา
บ่ ก็มีหมู่ไปเอาซอยอันเอาลงขึ้นลงมาล่ะ
มาซอยไปเอา
โอ้ยรถลาจังซี่
แต่บ่หักเลยงาไม้น้อยๆสมควรหัก
คันนี้อันนี้ลานี่คันนี้รูปลานี่รถมนต์
อ๋อ อภินี่ครับ
เห็นบ่นี่
แต่ว่า
อีหยังนะครับแม่
เย็นเย็นบ้านบ้านหลัง
อีหยังนะแม่อีหยังนะครับ
บ้านบ้านหลังทั้งหัวนี่
นี่อันคันมีของบัดอันนี้อันนี้เพิ่นแบบไหนในรถนี่อันนี้เกิดอุบัติเหตุจังซี่นี่
ครับ
บ่มีเป็นหยัง
นี่ลุงลุงลุงสร้างประวัติ
บ่มีบ่มีเป็นหยังเลย
รถมนต์อุ้ยปุ้ยต้นทางปุ้ย
รถรถหยอเป็นว่ากระป๋องนี่บ้านหลังนี่
บ้านไผแม่
นี่บ้านบ้านลุงสร้างเอาประวัติ
แต่เพิ่นบ่อยู่ดอกเพิ่น
บ่
เพิ่นบ่อยู่ดอก
หยอเป็นหยอเป็น
เออ ที่รถตกพังใส่กงมังยอให้ก็กระป๋อง
มึนแต่ว่า
ลงสะพานตรงต้นสะพานเลย
เลย ในสะพานหอ
ทางศรีสะเกษไปศรีสะเกษ
สะพานโค้งเราทางมันก็
บ่เป็นหยังเลยต้องผัวทั้งเมีย
รถหยอเลยบ่แม่
ยดยอแบบของว่าปลาก้นสีเละปลาก้น
นี่เนาะเอาคอเหลือนะ
เพิ่นได้รุ่นแรกก็ได้นั่น
สี รุ่นแรกรุ่นแรกของเรารุ่นแรก
รุ่นแรกของเพิ่นได้นั่น
รถรถหยอเลย
แบบแบบกระป๋องเลยแบบ
รถเอาบ่ได้เลย
หอบแบบม้วนอุ้ยปุ้ยเลย
แต่คนบ่เป็นหยัง
คนบ่เป็นหยัง
แต่คนมันเป็นอย่างเลย
แน่นอนของเราเนาะ อ๋อคันมีพระหน้ารถนี่บ่ต้องห่วงเลยมั่นใจได้
เออของของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นนั่น
รุ่นแรก ได้รุ่นแรก
ของเพิ่น
ได้รุ่นแรกนี่มั่นใจเลย สาธุครับแม่